ไปกินร้านเนื้อไอ้เหี้ยแม่ค้าโคตรน่ารักอ่ะ
เร็ว ขอดูหน่อยดิ โอเค ได้แล้วเว้ย
นางฟ้า
ยอด ร้องเลยว่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ช่องน้าปุ้ยคนตกปลาเรา พามาที่ลาดลีครับจอมบึง พามาหาจักรจั่น
เดี๋ยวไปหาในดงลำไยครับ
ต้นอธิบายหน่อยเป็นไงจักรจั่น
ตัวเป็นงี้นั่นแบบที่มานี่เขาเรียกตัวอ่อน
เงาะ
นี่
เงาะอันนี้เงาะ
นี่เรียกนางฟ้าจะบินละ
นี่ครับนี่นางฟ้าไม่ใช่จักรจั่นนะ
อันไหนอร่อยกว่ากันพี่ระหว่างเงาะกับนางฟ้า
นางฟ้าจะขาวหน่อย
อันนี้มันกว่าใช่ไหม
เงาะป่า เดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เดี๋ยววันนี้น้าต้นอยู่ที่ไม้เต็ง จะพาเราเข้าไปหา ทัวร์หาจักรจั่นกันนะโด่ง ไอ้อู
เดี๋ยวคืนนี้รู้ตาเวนจำซวยเรียกนกบอก
ครับตอนนี้เราก็ถึงหมายแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงครับขึ้นมายังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ
เห็นไหม
จะให้
จัดให้
มึงเอานี่กูถ่ายให้มึงก็คอย
ดึงตรงนี้
ไป
จิบเลย
นี่ครับ นี่น้าต้นพามา ดูจักรจั่นครับนี่
ดูนี่ครับ
แบบนี้ก็เรียกว่าอะไรนะต้น
ไอ้เงาะพี่อย่างงี้ตัวไอ้เงาะ
เดี๋ยวเพิ่งพี่ไม่ต้องส่อง
นี่ครับ มันจะขึ้นมาจากดินนะครับ แล้วมันจะมาเกาะอยู่ตามกิ่งไม้ แล้วก็เดินเก็บเอา
นี่ตัว
เก็บแล้วเดี๋ยวเราไปทอดกินกัน ต้นเก็บเลย
แล้วก็นู่นนางฟ้าครับ
เดี๋ยวไปดูนางฟ้ากันมั่ง
ดูนางฟ้าเพิ่งลอกคราบ
เดี๋ยวมาดูนี่ครับ ตรงนี้เลย นี่ครับแบบนี้จะเรียกนางฟ้าครับ
นี่มองไหม
นี่ครับ ขึ้นมาจากดิน เห็นไหมครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะลอกคราบ
ถ้ามันสว่างไปวะมืดนะพี่ลองเอาไฟฉายออกดิ
เนี่ยจับแล้ว เห็นยัง
เอ๊
นี่ครับนางฟ้า คือว่าจักจั่นเนี่ย มันจะมีเวลาขึ้นของมันปีหนึ่งจะขึ้นหนเดียว ครั้งเดียวปีหนึ่งเนี่ยเราจะได้กินมันแค่ครั้งเดียวช่วง
ก่อนฝนตก
ก่อนฝนตกช่วงเมษา มีนาเมษาเนี่ยช่วงเนี้ยจะมีให้เราได้เก็บ ได้จับกันไปกิน ปีมีหนเดียวครับ ไอ้โมงครับ มันเพิ่งจะออกมาจากดินเลยตรงนี้
คือยังดิ้นๆอยู่
ครับเดี๋ยวเราไปดูแบบเป็นแบบนางฟ้าเขาเรียกแบบนางฟ้าครับจะมีปีกขาวๆนี่ครับนางฟ้า นี่ครับ แบบนี้เขาเรียกนางฟ้าครับ
นางฟ้าลงมาครับ
เป็นจักรจั่นครับ ที่ว่าออกมาแล้วตัวจะขาวมีปีก อันนี้ทอดจะอร่อยมาก เดี๋ยวเราจะไปทอดกันให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงรสชาติยังไง ไปครับ เดี๋ยวไปดู ตัวใหม่ ไป
ต้นดูหน่อยดิเก็บลงมา
เอากัน นี่ครับ ดูผลงานคลิป นี่จับมาซกๆเลย เดี๋ยวไปดู คนอื่นมั่ง เรียกหนูขอนู้นเลย
เออไปไปไป ไป
นี่
นะครับเราไปลุยกันต่อครับ
ดูโด่งดูโด่งดูโด่ง ดูโด่งน้ำตัวแห้งไม่ใช่แล้ว นี่ครับถ้ามันลอกคราบออกไปแล้วมันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่มันจะแห้งแบบนี้แต่นี่ยังตัวสด
นี่คือไอ้เงาะ
เดี๋ยวเราไปทอดกินกัน นู่น
นี่ครับตัว เห็นไหมครับ เต็งๆเลยอะ
เขาว่ากินสดได้ไหม ฮะ กินได้เหรอ อ่ะมานี่กินสดได้ นี่ครับ
เฮ้ยเอานางฟ้าดิ
สามารถ ไม่ต้องนางฟ้านี่เขาว่ากินมึงบอกกินสดได้เหรอ
โปรตีนเยอะนะ
โปรตีนเยอะนะมึงกินได้เหรอเดี๋ยวลืมป่ะ นี่กินสดได้จริงป่ะ
ได้
มึงเคยกินเหรอ
เห็นเขากินอ่ะ
อ่ะมึงลองดิ อย่ายัดไปยัด อาปาก เคี้ยว นะเป็นไงวะ
เหมือนอะไรอะ เหมือนด้วงเอ้ยไม่ใช่เหมือนด้วงเหมือน
ยังรสชาติยังไม่ชัดพี่ยัดไปอีก
เอาหน่อย
เฮ้ย เค็ม
ไม่เค็มเอาหน่อยดิ
พอแล้ว
เฮ้ยลองเลยเขายังไม่ได้ดูเลยเอาอีกหน่อยนึง
ไม่เอา เหมือนไอ้เนี่ย ต่อตัวต่อ
เหรออีกสองตัวอีกสองตัว
โอ้โห มันเยอะไป
เอออีกสองตัวเอา โอ้โหมามันสุด
ปากดำ
รสชาติเหมือนไอ้รังผึ้งอ่ะ
ลูกตอนต่อ
เหมือนตัวอ่อนต่อครับ
อร่อยนะมึง
อืม
อย่าให้บอก
มีแต่งานดีๆทั้งนั้น
ขอดูหน่อย
เฮ้ยอร่อยจริงนะเนี่ย
โอ้ย
สดวะ
เดี๋ยวต้นน้ำไม่เอามาเลยเหรอ ฮะ
เดี๋ยวเอาไฟออกเลย
เฮ้ยไปเอาเหี้ยเดี๋ยวใครใส่แล้วเอามา
นี่เขาเรียกว่านางฟ้านะครับ นางฟ้านี่คือตัวเริ่มจะบินได้แล้ว ใช่ไหม
ใช่พี่
อีกประมาณกี่วันถึงจะบินได้นางฟ้าเนี่ย
ก็เช้าก็บินได้พี่เช้าก็จะร้องเสียงดังเลย
ใช่เหรอ อ๋อเช้านี่ตัวแข็งเลยใช่ไหม
ตัวแข่งร้องเสียงดังเลยพี่
อ๋อ ค้างชื่อไหม
คาง พี่เต้ขาพี่เต้ขาอะไรเงี้ย
<laughs>
ไอ้เต้มันค้างเลยแต่ก็จันไม่ค้างหรอก เรียกว่าอะไรไอ้โม่
อันนี้ครับ นี่คือ ไอ้เงาะ
นี่ครับไอ้หงอก
นี่ครับ ขึ้นมือแล้ว
พามาบุกครับสองคนนี้เราทอดทิ้งกันไม่ได้เลยครับ แล้วต้นกับน้าโด่งเนี่ยสุดยอด มีอะไรตะกี้ตลอดแม้กระทั่งตีกะหรี่ นี่ครับ นางฟ้าไม่เอากะหรี่ได้ไหม
ตัวแก่กับนางฟ้า
อ๋อนี่ คือมันจะเป็นนางฟ้าก่อนใช่ไหม
ใช่ มันจะเป็นตัวนี้ก่อน แล้วก็จะมาเป็นตัวนั้น เอ้ยเป็นตัวแก่นี้
อ๋อ ตัวแก่แล้วเอาไหม
เอาเลยพี่
ไม่เหลือเลย
อร่อย
มันร้องด้วยนะเนี่ยครับตัวแก่มันเป็นตัวแก่มันจะร้อง
<laughs> เฮ้ยนี่ไงกำลังเอาไฟเอาไฟเอาหน่อย เอาไฟเอาหน่อย นี่กำลังโอ้โหเนี่ยคือที่กำลังจะบินเรียบร้อยนะ สกัดดาวรุ่งก่อน
ไม่ได้ ไอ้เงาะไอ้เงาะอยู่นี่ กัดดาวรุ่งนะ
ลองกินสดมั้งไหม
ไม่เอา
ทำไมอะ
รวยคืนนี้
รวยอะ
บอกให้ตามเห็นตามตัวเจ๊นกบอก
ไหนดูฟันดิ
ไหน
ของดีแล้ว
ไหน
นะเดี๋ยวไม่ตัด
อะไร
โอ้ยอยากลำไยนี่วะ
อะไร
โอ้ยเพียบเลยลำไย
ไหน
นี่ฮะ
ไม่ใช่เอา
โอ้ยนี่เรียกลำไยอีดออีดอใช่ป่าวะ
เดี๋ยว
อีดอยพี่อีดอ
อีดออีดอนี่ หวานเจี๊ยบเลยครับ
โดนไล่
คุณผู้ชม เจี๊ยบเลย กินสองลูกวะเจ๊
สองนี้
นี่ครับลำไยครับดูเนื้อก่อน แห้งเลยครับไงครับ นี่ครับ นี่ดี นี่ครับ ราชบุรีอ่ะ ถ้าเราอยากมาก็แบบนี้แหละ มีหลายอย่าง สุดยอด
มีส่วนพวกกันใช่ไหมเนี่ย
พวกกัน ไงครับ
ลำไยเพียบเลยครับคุณผู้ชม
นี่เด้งครับเจ๊
ไปใช้ออกไปใช้
ไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชม ไม่ไหวแล้วครับ
ไอ้
โอ้โห
ผู้หญิงหิวลำไย
รู้ไอ้สัตว์รู้ตัน เปิดแล้วครับมึงไม่กินมั้งเหรอ ไม่สัตว์เลือดติดเหมือนกัน ติดคุก
เฮ้ยนี่สวนโด่งเขา
เฮ้ยนี่เจ้าของสวนผมไม่กลัวหรอกผมมาเจ้าของสวน
เออของสวนอยู่นี่กลัว
ผมทำได้ทุกอย่าง
นั่งหลายยังลูกเสือนะ
ตกใจเลย
ไหนดูในกระป๋องให้ของเยอะ เออ เหยียบเลย
ทางนี้ถูกปุ้ย ต้นนี้
ใช่ วิ่งลุกยากๆลุกไม่ได้ ใส่กล้อง
หมดแล้ว ไม่ไหว
ไม่ไหว
หมดแล้ว
หมดแรงหมดแรงแล้วไม่เห็นทำเหี้ยอะไรมาก็หลับ
เฮ้ยเลยเฮ้ยลงมาตรงนี้หน่อยเต็มเลยเต็มมือแล้ว โคตรเยอะเลย จะบินหนีนะคือนักแข่งเลย เนี่ยตะขาบ นั่นเห็นตีนไหม
ไหน ไหนครับ
ต่อนะ
จับปัดยาเลย
ในหลุมนั่นน่ะหลุมไม้ขาวๆน่ะ
อ๋อใช่ไหม
ไม้โผล่
ครับ
ครับเมื่อกี้เราเดินผ่านจากตรงนี้ไปแล้ว พอเราเดินกลับมาอีกรอบหนึ่งขึ้นมาอีกเต็มเลยนี่ นี่หนึ่งตัวแล้วอยู่ตรงมุมนู้นอีก มันขึ้นเรื่อยๆครับพวกเนี้ย ขึ้นมาแล้วก็งอกเป็นนางฟ้าก็มี
ครับก็จักจั่นเนี่ย มันเป็นสัตว์ที่ออกมาจากขึ้นมาจากดิน เนี่ยมันจะขึ้นมาจากมันจะมีรูอยู่ในดิน พอมันขึ้นมามันก็จะมาเป็น
มันจะมาเกาะที่ต้นไม้
มันจะมาเกาะเป็นตัวเรียกว่าตัวอะไรตัวไอ้โม่งเนี่ย แล้วมันก็ค่อย เขาเรียกว่าอะไรลอกคราบมันจะลอกคราบ
หัวจะแตกขึ้นมาก่อน
หัวมันจะโผล่ออกมาแตกออกมาเป็น เขาเรียกอะไรนะไอ้เงาะ
ไอ้เงาะแล้วก็มาเป็นนางฟ้า
มันจะเป็นไอ้เงาะแล้วมันก็จะเป็นนางฟ้าแบบนางฟ้าคือว่ามันจะมีปีกครับ มันจะออกปีกออกอะไร พอเป็นเวลาสักชั่วโมง2 ชั่วโมงมันก็จะเริ่มแข็งขึ้นตัวมันจะแข็งขึ้น แข็งแข็งขึ้น สัก3-4 ชั่วโมงมันก็จะมีปีกแข็งแล้วก็จะบินบินไปมีเสียงร้อง เสียงร้องมันร้องไงวะ
แวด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 
ใช่เหรอ แต่เราเอาไปทอดกินครับเนี่ยมันเป็นของกิน เราเอาไปทอดกินได้อร่อยมากครับเดี๋ยวผมจะเอาไปทอดให้ดู กินกันให้อร่อยเลย นี่ครับ
หายากนะพี่หนึ่ง
ปีหนึ่งมีหนเดียวมีครั้งเดียว
ปี ครั้งเดียว
2-3 เดือนที่เราจะได้กิน
ที่เราได้หากิน
ที่เราจะได้กินมัน นี่ครับ เดี๋ยวไปติดตามชมเวลาผมทอดจะน่ากินแค่ไหน ครับ
เฮ้ย ขึ้นต้นไม้ไปแล้ว <laughs> ขึ้นต้นไม้ไอ้ผมขึ้นต้นไม้ไปแล้ว
เป็นไง
เหี้ยกูนึกว่าหายไปไหนแม่เย็ด ขึ้นต้นไม้ไปแล้วไอ้วูเหี้ยอันตรายนะเว้ย
ไม่เอาเลยเลย
ตะขาบอยู่ต้นไม้นะมึงระวังเหอะ
ดอกแดกเลย
ไม่
เฮ้ย เอาวะ
อะไรวะ
นี่
อะไรวะไหนดูดิ
เดี๋ยว
โอเค
อะไรวะ
ใครก็ไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยอะไรวะ
แว่นๆเนี่ย
มึงเอาไฟลงดิ
ไอ้แว่นอ๋อตาแว่นกับตาอ้วน
เฮ้ยเนี่ยเหรอใครวะว้ายสัตว์นี่ชอบของใหญ่
ใครก็ไม่รู้
อันนี้ อันนี้เมียใหม่เพื่อนผมเมียใหม่เพื่อนผม
ใช่เปล่า ไอ้ที่ว่าใหญ่ๆเหรอ
อะไรเลยใหญ่วะ
อะไรใหญ่วะไอ้บีมชอบของใหญ่เหรอ
เฮ้ย เดี๋ยว
จะแต่งงานด้วยนะคนเนี้ย
ใช่เหรอ
นี่ดูหน้าชัดดูหน้าชัด
โอ
ดูหน้า
เป็นไงเมียใหม่ตาแว่น
้จำเลยนั่นน่ะ
นะหน้าผาก
เด็กพื้นที่นะ มึงเด็กพื้นที่เหรอ โดนมากี่เม็ด
2 เมตร
โอ้โหไม่น่าเดินควักเลยมึง
เหงื่อซกเลย
ฮะโอ้โห
แย่การไม่ดี
ปากเบี้ยวเลยเนี่ย
เดียวเลย
เหงื่อแตก
ตัวเยี่ยวเลยไหม
โอ้โหพี่อย่าตรวจเลย
ฮะ
อย่าตรวจเลย
โดนไหม
ว่า
โดน
ไงครับผู้กอง
ฮะ
โดนครับ
ตรวจเยอะนะครับ
เฮ้ย
ผู้กองตรวจเยอะหน่อยดิ
ผู้กองจับตัวเยี่ยวมาดิ
ฮะดูเฮ้ย
โอ้โห
โอ้ยข้าวหลาม
วัดเวลา วัดเวลาไม่มีถ้วยให้ผมเยี่ยวพอ
ข้าวหลาม
ว่าแต่ทางออกอยู่ตรงไหนเนี่ย
กูงงไปหมดแล้ว
เดินหลงมาแล้ว
พี่เต้ขาพี่เต้ขาอะไรเงี้ย
ไอ้เต้มันค้างเลยแต่ก็จันไม่ค้างหรอก
นี่ครับ นี่คือ เงาะ
นี่ครับผู้หญิง ตากล้อง เงาะครับ
มันต้องอย่างนี้เว้ยโอ้
ตากล้องก็ไม่รอด
ต้องอย่างนี้ เฮ้ยนี่คือมันเป่งแล้วใช่ไหม
เป่งกำลังจะลอกเป็นนางฟ้า
อ๋อ เนี่ยเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะเป็นนางฟ้าแล้วก็เช้าก็มาก็บินได้เลย
หูจะแตก บินได้เลย แล้วมันก็จะร้องนกหูด้วย
เราก็แต่เรามาแดกมันก่อน
ใช่
ก็
ต้องตัดชีวิตมันก่อน
ไม่มีโอกาสได้บิน
อย่าให้มันมีโอกาสได้บิน
อย่างนี่ครับนางฟ้าทั้งนั้นเลย นี่คือที่กำลังจะออกไปบินนะฮะ อย่างว่ามันเป็นอาหารเรานะ
ฟ้าง่าย
เยี่ยนางฟ้า
นะครับ
วันนี้น้องโด่งครับน้องโด่งกับพี่ต้นห้วยแม่แตงวันนี้
ไม่ได้เลย
พามาบุกครับ
สองคนนี้เราทอดทิ้งกันไม่ได้เลยครับ เยี่ยมอยู่เขาได้ไงวะ
เฮ้ย
ไอ้เย็ดแม่
เดินไปเดินมามาเกาะขาเลยอ่ะ
เยอะจัดครับเนี่ยมันก่อขาแต่มันแดกเลย กลับเลย ระยะหมด
ไม่พ้นสายตาหรอกอย่างกับเหยี่ยวตา
อะไรคือเดียว
จับเลย
จับเลย
นี่บานเลยเนี่ย นี่กำลังหัวตกนี่กำลังถอดหัวเลย
นี่กำลัง ถอกพี่ถอกเขาเรียกถอกถอกถอก
ฮะ ถอกเหรอ
ถอกถอก
นี่ก็ถอกขวดแดงแป๊ดเลย
อันนั้นคุย
อันนี้ถอกมาแล้วเนี่ยกำลังถอกเลย
อันนั้นหัวดำปีเลยเนี่ยจักรจันทร์หรือควยเนี่ย
เฮ้ยหนุ่มทางนี้ได้ว่ะ
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหกูก็ตกใจไปด้วย
ขาร้อนเลย
กูจะวิ่งอยู่แล้วไม่ถ่ายเอา
น่าสวยว่ะอะไรวะ
เฮ้ยสวยว่ะ นี่คือแมงอะไร
มันกัดไหมวะดอก มันไม่คู่นะ
อ่ะ
เลยมาไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ยังไม่ออกมานี่ว่ะเล่นแม่งหน่อยเดี๋ยวไม่ต้องออก เล่นแม่ง
โอ้
แม่งกวนตีนจัดพักนี้ไอสัตว์โพสอะไรไม่ได้ครับครับครับ เล่นแม่งหน่อยสัตว์
เอ้ยเอาใบนี่เก็บใส่ดีกว่ามั้งผมยาย
เล่นแม่งเลย
พี่เอาเข้าป่านี่ดีกว่า
เฮ้ยหนี มึงหนีเล่นเลยมากเลย
ไม่ใช่เอาใบไม้กบไว้หมดเลย
ไม่เอา
เฮ้ย
หมายคน
อย่าไปทำอู้อย่าไปทำเขา มึงไปทำอะไรเขานี่
กดแจ็คมา
ไปเช็คมา
แจ็คอยู่ไหน
มึงไปทำเขาได้ยังไง
ผมไม่ที่
นี่ครับหลักฐานมีนะครับว่าใครทำ
อู้จะไปทำ
มา
โอ้โหตายเพื่อนกันจะไปทำได้ยังไง
ครับไอสัตว์ครับดีนัก
พี่ทำไมอ่ะ
ครับดีนะ
เออ
พวกกันทั้งนั้น
พวกกันทั้งนั้น
นี่เอาไหมน้ำมันเหมือนมัน
พวกกันทั้งนั้นเลย
เรียกกลับได้แล้ว
ไป
มาไม่มาเรียกมาดิ
เมื่อคืนนั้นง้อเยอะนะ
งานดีครับนี่ครับจักรจันทร์
เหี้ยใครทำให้มากหรอวะ คุยอย่างนี้บอกพวกกันเพื่อนกัน คุยทำไม่ได้อย่างนี้ ตายแล้ว
เอ้ยจะช่วยมันดึงขึ้นเลยพี่
อยากรู้เหมือนกันนะใครทำวะเนี่ย
เฮ้ยช่วยมันหน่อยดิใครทำมันรถมั้งวะ เนี่ยแต่เด็กพื้นที่แน่เลยวะ
ใหญ่รู้นะ
เฮ้ย อย่าให้รู้นะ
เฮ้ยเด็กพื้นที่แม่งแรงว่ะ
ว่าเด็กพื้นที่แน่เลยวะ
ไม่พี่แต่ออกมาเราก็ไม่เจอแล้วนะ
เออแต่เราออกมาเราไม่เห็นแล้ว
เมื่อกี้ที่มาเรียกอะใครไม่รู้
ตายเลย
ไม่รู้กัน
ไปกลับไปเอาปืนก่อนดีกว่ามั้ง
ยังทำ
กลับไปเอาปืนดีกว่า
เป็นเหี้ย
ได้เสียงรถอยู่ไหมที่
ได้
นิวไปจับก็
แต่มันเลยครับ ถ่ายทอดให้ดูหน่อยครับ
นี่เลยครับ
รู้เรื่องเจ้านาย
เดี๋ยวทอดดิ
นี่เลยครับ
มา
น้ำมัน
จัดไปใส่ไหม
มึงบอกเลย
เอา
เอา
มาใส่
ใส่ทั้งขวดเลย
หมดเต็มมั้ง
มา
ใส่ให้หมดเต็มมั้ง
ขวดไปเลย
ทอดจักจั่นหน่อย
จ้าจำ
พี่ไปต่อ
เราไม่เอาใส่ถุง
พูดเลยนะทอดที่นี่นะพูดเลย
ไอ้เหี้ยสักมาไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลยสัตว์
เรื่องมาน้ำมันกระเด็น
นี่ครับเราก็มาทอดกันก่อนครับตอนนี้ นี่ครับล้างน้ำก่อนนะครับล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็
เอาหมึกมันออก
ตั้งกระทะให้น้ำมันเดือดๆแล้วก็ใส่ไปเลย
เอาอะไรออกอะ
หมึก
หมึกเหี้ย
ไม่ต้องไฟแรง
เยี่ยวมัน นี่เป็นจักรจันทร์สดๆที่เราไปหากันมาเมื่อกี้
เดี๋ยวมาดูว่าอร่อยแค่ไหน
ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว อุ้ย รู้สึกไม้เต็งน่าจะมาบ่อยมากเลยนะ มีทุกอย่างจริง
ไม้เต็งก็แค่ปากซอยอ่ะ
แต่บ้านเราไม่ค่อยมี
ไอ้เต้ ไม้เต็งก็แค่ปากซอย
ไม้เต็งก็แค่ปากซอยอ่ะ มีทั้งอึ่งทั้งจักรจั่นทั้งเห็ด ทั้งปักปลาทั้งชะโดมีหมดเลยปลาช่อนก็มี จะว่าจะหาเมียที่เนี่ยแหละ
ครับนี่ก็ครูน้ำครับอยู่ลาดลีเดี๋ยวผมว่าฝากช่องครูน้ำไว้หน่อยครับช่องอะไรนะครูน้ำ บอกช่องครูน้ำ
สายเย็นกินแซ่บค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
พูดไม่เหมือนกัน
เป็นตัวแบบปีกร้องแล้วอ่ะอันนี้มันยัง
นี่ครับเรียบร้อยครับกรอบ
ครอบครัวครับครอบครัว
เชฟกระทะเหล็ก
คือการทอดเนี่ยต้องยกให้กูเลยบอกให้
ใช่
คนอื่นไม่ได้เลย
ปรุงด้วย
ไปยัดเคลม
มันจะดำไง จะมีน้ำเกลือให้คลุกไปแล้วไม่เหรอ
กูอ่ะ ใช่
อยู่ข้างกระติก
ขอซอสหน่อยครับไม่เห็นแล้วนะ ใส่เลย
ที่ช้ามันจะเหมือนกัน
พอกันนะเดี๋ยวเค็มลองชิมดูก่อน
ถ้าไม่เหมือน
ชิมกัน
ไม่มีใครหรอกเพราะถือกันมาทุกคน
อยากชิม
พอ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 เลย
ให้พี่ปุ้ยชิมได้พอปะ
อร่อย มดกัดมดไปโดน
พอไหม
พอ
โอ้อร่อยเลย
อร่อยนิดหน่อย
สดสด
พอไหมเอาไหม
เดี๋ยวเค็ม
สุดยอดสุดยอด เราทอดออกมาแล้วครับ มันก็เป็นอย่างนี้ ไงครับ เหมือนพวกหนอนทอดรสด่วนอะไรพวกเนี้ยหนอนไผ่หนอนอะไรอ่ะไอ้หนอนอะไรเรียกอะไรวะ
ดักแด้
ดักแด้อะไรพวกเนี้ยไหมอ่ะ เนี่ยครับมันจะคล้ายๆกัน รสชาติมันก็จะอร่อยมาก
แต่วันนี้ทอดได้ใจทอดกรอบ
แจ๋วไหม
ไม่ต้องกินนะครับ กินไม่เป็นพี่
เฮ้ยลอง
ที่ต้นให้ไปพี่ก็ไม่เหลือแล้ว
กินมานะเดี๋ยวคืนนี้ร้องคืนเลย
ลุงปุ้ย
มาพอแล้ว
ใช่เห็นหน้าสองหน้า
พี่ช้อนใหญ่นะพี่ ผมว่ามันกินไม่ได้หรอก ฝากท้องเลยครับ สาวยวนกินแซ่บ แซ่บจริง แซ่บจริง ลำแต้ ลำแต้แต้ ภาษายวน
นำมันเป็นลิเกอ่ะ
เอาวันนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เรากินจักรจั่นกันเรียบร้อยแล้ว อิ่มอร่อย
หมดไม่มีอะไรเหลือเลย
มาไม่เต็งเนี่ยไม่เคยมีอะไรเหลือเลยอ่ะ
มาไม่เต็งไม่เคยผิดหวัง
ขาดอย่างเดียวเลยจริงๆสามแยกเนี่ยสามแยกเนี่ย
มีของดีตลอด
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นเนี่ย
ลูกชิ้น
มาล่า
ไม่รู้อะไรก็ได้อยากกินอะ ตรงนั้นอะ
เข้าเรื่องดิ
เอาเข้าเรื่อง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม subscribe เรียบร้อยด้วยนะครับ คลิปต่อไปเราจะไปกันที่ไหนไปทำอะไร ติดตามชมครับ ไป
ครับ
บ้านกับบ้านเรา